สวัสดีค่ะ ยามเช้าที่กาญจนบุรีนะคะ พาเพื่อนๆมาชมสวนกระบองเพชรกันค่ะ ที่นี่มีกระบองเพชรที่มีอายุถึง 60 ปีนะคะ ต้นนี้ค่ะ 60 ปี มีกระบองเพชรมากมายหลายพัน ฟอร์มสวยงามมากค่ะ เรามาเดินเล่น ชมสวนกระบองเพชรกันนะคะ ถ้ามีโอกาส จะเอาคลิปที่มีกระบองเพชรพันธุ์ต่างๆ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ เก็บภาพสวยๆกับกระบองเพชร วิวสวยๆ บริเวณ ที่เรามาเดินชมกระบองเพชรที่สวนนี้กันนะคะ สดชื่นกับวันดีๆ อากาศดีๆ แสงอาทิตย์อ่อนๆ ทำให้มีความสุข สดชื่นแจ่มใส วันดีๆ เราไม่ได้หาได้ทุกวันนะคะ ถ้าเรามีโอกาส ก็สะสมวันดีๆที่มีความสุขไว้ค่ะ แวะเข้ามาดื่มในคาเฟ่กันนะคะ มีคาเฟ่เล็กๆ มีชา มีสระน้ำให้เรา เก็บภาพสวยๆ เก็บความสุขกับเพื่อนๆ เวลาที่เราได้อยู่กับเพื่อนๆ เราก็ยิ่งมีความสุขเพิ่มขึ้นอีกมากมาย เห็นไหมคะ พวกเรามีความสุขกัน สนุกสนานกัน สามารถทำอะไรได้อย่างที่เราต้องการนะคะ มีโอกาสเพื่อนๆก็ หาเวลา ไปเที่ยวกับเพื่อนๆ หาความสุขให้กับตัวเอง หาอากาศบริสุทธิ์ หาสิ่งดีๆ ทำกันนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุข กับบรรยากาศธรรมชาติ และความสุขของพวกเรานะคะ วันดีๆไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็เก็บ ความสุขความดีๆ ที่มี แต่ละวันแต่ละท่าน ไว้สะสมไว้ให้มากๆนะคะ ความสุขความสนุกสนาน เกิดขึ้นจาก เราเองเกิดขึ้นจาก เพื่อนๆของเราที่ได้อยู่ ด้วยกัน ขอบคุณและสวัสดีเพื่อนๆค่ะ